แล้วป้าเนตรถ่ายป้าเนตรจะถ่ายแค่เฉพาะช่วงนี้นะลูกนะ เดี๋ยวมาลองกันนะ กลัวใช่ไหมลูก เดี๋ยวลอง5 เม็ดก่อนนะ โอเคไหม ให้ดูว่าน้องเขากลัวการกดสิวกลัวใช่ไหมลูกป้าเนตรมีให้ลอง5 เม็ดนะ ลองนะ เจ็บมากไหมเนี่ยออกมาแล้ว เจ็บไหมลูก อย่างที่ป้าเนตรบอกไหม
กดไปเถอะแม่จะได้หาย
ลูกบอกไม่เจ็บแล้วแม่
ถ้าไม่กดออกมันก็ไม่หายหรอก
บอกกับแม่ที่ลูกเจ็บไหม
ไม่เจ็บ
ไม่เจ็บนะเนี่ยออกบืดบืดบืดเลยเห็นไหม
อ
เห็นไหมื
ม
เนี่ยไปต่อหรือพอซ้ำนี่ ไปต่อ ที่เห็นตรงมือนะลูกนะ ซูมใกล้ๆมือนี้นะ อะไรลูก สิวแบบนี้ต้องเปิดก่อนเนาะ ถ้าเปิดหัวไม่ออก และน้องกลัวมากมากเลยเนาะ
มันเป็นเหมือนไขมันนะ
ไขมันสิวไขมันแม่บอกว่าเป็นสิวแล้วตอนแรกบอกพี่เนี่ยนะ สิวผดหรือไม่ใช่ผดนะอย่างเงี้ย
หนูก็คิดว่าเป็นสิวหัวหินเนี่ย
สิวขาว สิวขาวหัวปิดไม่ใช่สิวหินจ้าสิวหินมันจะกลิ้งไปกลิ้งมาอันนี้มันเป็นรากยาวอะสิววัยรุ่นนั่นแหละ
สิวหินเนี่ย สิวไขมันเหมือนไขมันเนาะ
ใช่ใช่ใช่แล้วพวกนี้รากอยู่มันอยู่ตรงไหนไม่รู้หนูกดเองไงก็อักเสบ เพราะว่าหาที่จบมันไม่ได้อะแต่อย่างพี่เนตรเห็นไงก็เคลียร์ออกได้ แล้วสิวแบบเนี้ยหายง่ายนะ เพราะอะไรเพราะถ้าเราได้เชิญมันออกนะ มันสังเกตไหมว่ามันเหมือนว่าเป็นสิวใหม่อ่ะ ไม่ได้อยู่มัน ไม่ได้อยู่มานานอ่ะ ถ่ายแล้วก็แพนมาที่หัวสิวเนาะ ได้รู้ว่าสิวที่เราเคลียร์ประมาณนี้ อ่ะลูก เดี๋ยวไว้ลองฝั่งนู้น ซูมใกล้ๆลูก อย่างนี้เป็นสิวไขมันนะคะแล้วก็ ช่วงปลายหัวจะเป็นดำๆเนาะ พอออกแล้วน้องผิวก็จะเรียบเดี๋ยว